อธิบายคำว่าภควา คำว่าเมตยะเป็นคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระเถระนั้นโดยโคตร คำว่าพระผู้มีพระภาคเป็นคำกล่าวโดยความเคารพ อีกในหนึ่งชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำลายราคะได้แล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำลายโทสะได้แล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำลายโมหะได้แล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำลายมานะได้แล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำลายทิฏฐิได้แล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำลายเสี้ยนหนามได้แล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำลายกิเลสได้แล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงจำแนกแยกแยะ แจกแจงธรรมรัตนะ ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะทรงทำที่สุดแห่งภพได้ ชื่อว่าพระผู้มีพระภาค เพราะทรงอบรมพระวรกายแล้ว ชื่อว่าพระผู้มีพระภาค เพราะทรงอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญาแล้ว อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงใช้สอยเสนาสนะ ที่เป็นป่าละเมาะและป่าทึบอันสงัดมีเสียงน้อยมีเสียงอึกทึกน้อยปราศจากการสัญจรไปมาของผู้คน ควรเป็นสถานที่ทำการลับของมนุษย์ สมควรเป็นที่หลีกเร้นจึงชื่อว่าพระผู้มีพระภาค อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงมีส่วนแห่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลนปัจจัยเภสัชบริขาร จึงชื่อว่าพระผู้มีพระภาค อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้มีส่วนแห่งอัตถรส ธรรมรสวิมุตติรส อธิศีละอธิจิตอธิปัญญาจึงชื่อว่าพระผู้มีพระภาค อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้มีส่วนแห่งวิโมกข์8อภิภายตนะ8อนุปุพพวิหารสมาบัติ9จึงชื่อว่าพระผู้มีพระภาค อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้มีส่วนแห่งสัญญาภาวนา10กสิณสมาบัติ10อานาปานสติสมาธิ อสุภสมาบัติ จึงชื่อว่าพระผู้มีพระภาค อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้มีส่วนแห่งสติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8จึงชื่อว่าเป็นพระผู้มีพระภาค อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้มีส่วนแห่งตถาคตพลญาณ10เวสารัชญาณ4 ปฏิสัมภิทา 4 อภิญญา 6 พุทธธรรม 6 จึงชื่อว่าพระผู้มีพระภาค พระนามว่าพระผู้มีพระภาคนี้ มิใช่พระชนนีทรงตั้ง มิใช่พระชนกทรงตั้ง มิใช่พระพาดาทรงตั้ง มิใช่พระภาคินีทรงตั้ง มิใช่มิตรและอมาตย์ตั้ง มิใช่พระญาติและผู้ร่วมสายโลหิตทรงตั้ง มิใช่สมณพราหมณ์ตั้ง มิใช่เทวดาตั้ง คำว่าพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นวิโมกขันติกนามในนามในลำดับการบรรลุอรหัตผล ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย พร้อมกับการบรรลุ พระสัพพัญญุตญาณ ที่โคนต้นโพ รวมความว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า เมตยะ